สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ หกสิบ ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบ ตรงกับวันที่ แปด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายชาติชัย ลิ้มกุลหงชัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และเป็นสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย คุณพระอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุ การุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุญเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุ วิหารติกปิราวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุญเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยานุนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคถาภาเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังปัสสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหักอิมัง ธัมมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตตภิโกสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุ สารทิวเนตานิคาเหตวาอินทิยนิรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลิกัง อินทขีลังโอหัจจมะเม เตจรันติเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตกมิสันติ อปายาภูมิงปหายาปนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาเส สันนิปติปาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกาโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุสกสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิเลขพรังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหวาสัลเลนาโลมหังสาภิสัมปุโน อุทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามาวิลา <coughs> พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิคันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปะมะครุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกตสะมัสขุง สหสังอาถะสัตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาภุคาหุงตัญจสพังอภิญญายะววคิตวานาจักุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานันถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุโส สัทสะสหสาวายขาภูมากปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมธามานาภิกามุงภิกุนัง สมิติงวนังชะสหสาวเหววตายขานานาตวันนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากีราติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโรลัสสหสายะยะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสาสังยาขานังปยุรุปาสติ กุมพิโรราชาคาหิโกโสภาคาสมิติงวนัง ปุริมัญจาทิสังราชาตถาลโทวสสติคันธพนังอธิปติมหาราชาเอสสิโสพุทธาปิตัสสะภะคะโว อินทนามามะภลาอิทิมันโตจิมันโตนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติ กุมภานานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามะภลา อิทิมันโตจิมันโตวนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสโสพุทธาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามะภลา อิทิมันโตจิมันโตวนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรกัปปัสสาสติคันธพานังยะขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะคะโวอินทนามามะภลา อิทิมันโตจิมันโตวนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะโททักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมนาอาทังสุวเนกปิรวัตเวตเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสทา มายากุเวนทุเวเปนทุวิภูจะวิโพโทสะจันทโนกามเสโทจะ กินโนเมนทุนิมันทุจะปานาโทโอปามัญโย เทวสุโตจะมาตริจิตสเสโนจะคันธโพนรุราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวชสาเอเตจเรจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกา กัมพลสตลาอาคูปยคาสหยาติภิ ยามุนาตถารัธาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวนามัชฌาปตา จิตลาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภายันตทานาคาราชานามาสิสุปันโตเขมมกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุป ยันตานาคาสุปันนา สารนมัคคังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราชิตาภาตโรวสวเสเตอิทิมันโตยัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปาชิติสุจิติตาปาหาราโท นมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนสเสเตสทากายาสเพนะตวันนิโน อิทิมันโตติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูบุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูบุรคิตา นักขตานินักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโทตเสเตระหากายาสเพนะตวันนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมคีสิขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ จะอจุตาจะอเนชกาสุเรยสุจิราอากูอากูวัสวะเนสิโนตเสเตสหากายาสเพนะตวันนิโน อิทิมันโตทุมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกข ภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาคีตาปาคูสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อาถาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตสหากายาสเพนะตวันนิโน อิทิมันโตทิมันโตวนมันโตยัสสิโนมนทมานาภิกามุงภิกขุนังสวิติงวนัง สุกาคารุมหาอรุณาอากูเวคานาสาสห โอทาตคันหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาหารัคชามิสกายะสัตติโนธนยังอาคาปาจุโนโยทิสาภวิสันติตเสเตสหากายาสเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชิมันโตนมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันตกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตา ทัสเสเสสหกายาสเพนะตวนิโน อิทิมันโตสิมันโตวนะมันโตยัสเสโนโมทามานาภิกามโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนะตวันนิโนเนมันวะเยนะอคังฉุงเยจันเลสัทธิสาสหปวุฒชา ชาติมังขีรังโอคาตินนะมนาสวัง ทะเขโมคาตรังนาคังจัตถวะอสิตาติตังสุภมา ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสา สนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหสะสพมะโรกานังมหาพิพัมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตมิมากายโยยัสสิโสตเสถะอิสราอาคูปัญเจกวสะวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมาลเสนาภิกามิ ปัสสะการทัสสะมันทิยังเอกทันทะพันธะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเตถะมาโวมุจิตะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหจะสลังกัตวานะเถระวัง ยะถาปวุสโกเมโกธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปวะ ปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมะละเสนาภิกะกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง <coughs> วิตะราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธไตรชัสสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะตตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนที ชยชยคโคลโคลนิสัยนิไรสายเสนะมิรุราช พระนราชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตากาลี ชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุตธานามุขชา ชยชยวรุณมุข สัทธาชยชย ชัมปาทินากูลคันถกชยชยคัจคนนตุรงสุการาภุชงสีหปยคาทีปา ชยชยสุนวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณคิสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีทะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสันตินสทา ชยชยมังกราชรัญญาภวเคชยชยวรุณยะเขชยชยรักเสสุรพุชเตชา ชยชยพมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัตวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรลินเทวา ชยชยพัมมา สุรโขชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโขปัญจจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเปรโยจักุเวโรวาลุโยปิจะอคิวายโยจะพาจุนโหกุมารโรตตะรัตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสนติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสาสิริมโตยังวัสสะจปาปิมโตปรายโยคุสยัมโพธิปันเตปโมทิตาชยตถาพมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังวัสสะจปาปิมโตปรายโยคุสยัมโพธิปันเตปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังวัสสะจปาปิมโตปรายโยคุสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังวัสสะจปาปิมโตปรายโยคุสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังวัสสะจปาปิมโตปรายโยคุสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมัสสะจปาปิมโตปรายโยคุสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สัพพมคณามเหสิโนเชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปะราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังตุมังคลังสุปปาทังสุหุติตัง สุคุโนสมุหุโตจะยุสิตังสัพพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลภัตตันเตปทักขิเนเนอัฏฐรัฏฐาสุกิตา วิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหถาสหสเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินะสาสนังยาคาจิปัฏฐนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสสปทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกเวถาคตานังนุปาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตภิสัมพุจติภิสเมติภิสัมพุจิตวาภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติ วิวารติวิภาชติอุตเนกโรติสัพเพสังขารานิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังเทตาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิปตาธรรมทิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตภิสัมพุชเตภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันธาเปติ วิวารติวิภาชติอุตเนกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมทิยามตา สัพเพธัมมานัตตติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันธาเปติ วิวารติวิภาชติอุตเนกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อินทมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อติตังนันวาคเมยะนัปปะภิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตินตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งอดีตก็ละไปแล้วสิ่งอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหีลังอสังกุปังตังวิธามารุรุเหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนกับพ้นพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตปังโกชยามรณังสุเวความเป็นเพียงกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มานะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตถะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเป็นตวิญญาณโยคันประสาทวิญญาณ จุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติจา สัพเพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจะมริสเล ที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตัง ปุญญโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตา ทีฆายุตาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพ อายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามัตตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันธิมยะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถาเทว เยเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เถรามจะมัชฌาจะนวกา จะภิกขโว สารมิกาธนปาติอุปัสสกาคามาจะเทสานิคมา จะอิสลาปสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิอันทสัมภวา สังเสนทาชาตาอัฏฐโวปปาติกา นินยานิกังธรรมวรังปิปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโม ธรรมัทธราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมโควะ อัฏฐายาจะหิตายาจะอัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุญญายามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังภเวชันโต กาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายาสตานัง สมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาตะจังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังรา รักขันตุสัพพทา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมันนานัตตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสหนึ่ง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตานันตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตานันตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตานันตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตานันตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสหก สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตานันตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสเจ็ด สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตานันตะเตเชนะรักขมนิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายมรันตานันตะเตเชนะรักขมนิสัพพันธมิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมมาสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้เป็นรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้มีกับแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญสาธุ